เมื่อสอยติดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะ ซ้อนกันสอง สองชั้นนะคะ อันนี้จะซ้อนกันสองชั้น ทีนี้เราจะมาในส่วนของการทำก้านดอกนะคะ เราก็จะใช้